สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Blue O'Clock Podcast episode ที่ สอง นะครับ สำหรับใน episode นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Ray Dalio นะครับ เจ้าของบริษัท Bridgewater Associates เป็นบริษัท Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ ก็คือเป็นบริษัทกองทุนปกป้องความเสี่ยงนะครับ โดยณปัจจุบันนี้นะครับ ทาง Ray Dalio ก็เป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยอันดับที่ สามสิบหก ของโลก มีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ สองหมื่น ใช่ไหมครับ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ต้องฟังเขาหน่อยนะครับว่าเวลาที่เขาพูดถึงอะไรก็จะต้องมีเขาเรียกอะไร มีอิทธิพลทางความคิดของผู้คนต่างๆ โดยเฉพาะในด้านของนักลงทุน แล้วก็คนทำธุรกิจนะครับ ซึ่งเนื้อหานี้นะครับก็พูดถึง Ray Dalio ให้สัมภาษณ์ในช่อง YouTube ของ Lex Fridman นะครับ ก็มีความยาวกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งก็หยิบยกเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin มาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคาของ Bitcoin ตอนนี้นี่ก็ร่วงเอาร่วงเอานะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า Bitcoin ในตอนนี้นะครับ ก็เป็นอยู่ในกระแสเขาเรียกอะไร อยู่ในสื่อกระแสหลักของโลกนะครับ ใครๆก็พูดถึงกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็มีคำกล่าวที่ว่า ถ้าเมื่อไรก็ตามที่มีแต่คนพูดถึงกันนะครับ แม้กระทั่งชาวไร่ชาวนาพูดถึงนี่ถึงจุดจบของ Bitcoin แล้วหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาฟังมุมมองของ Ray Dalio ที่มีต่อ Bitcoin ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้นะครับ ให้สัมภาษณ์กับ Lex Fridman เนี่ยในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดย Ray Dalio บอกว่า อ่า ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจ Bitcoin มากสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าในเวลาต่อมาเรื่อยๆ เขาก็เริ่มเปลี่ยนใจนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า อ่า จากการที่ Bitcoin เนี่ยมันพิสูจน์ตนเองมามากกว่า สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่ง Bitcoin ก็เพิ่งอายุครบ สิบสาม ปีไปหมาดๆนะครับ เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา เพราะว่านักลงทุนใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยเวลาที่เขาจะเลือกลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าในระยะยาวเนี่ยมันมันดีไหมนะครับ เพราะว่าพวกนี้นี่ลงทุนกันหลายปีนะครับ หลายสิบปี Ray Dalio ก็เลยบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองของการลงทุนของเขาไปบ้างนะครับ เพราะว่าตัวของมันเองเนี่ยพิสูจน์มาแล้วว่าจากเดิมที่มันเป็น programming ที่ปล่อยลงบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ เหมือนจะเล่นๆนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ถูกพิสูจน์ว่า สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่เคยถูกแฮ็กเลยนะครับ ถูกแฮ็กในที่นี้นะครับ ก็หมายถึงว่าการถูกแฮ็กใน ในตัวของบล็อกเชนมันเองเนี่ยยังไม่มีใครแฮ็กมันได้นะครับ แต่ถ้าเราได้ยินข่าวว่าคนนู้นถูกแฮ็ก bitcoin คนนี้ bitcoin หายอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น human error นะครับ หรืออ่าโดนโจมตีโดยพวกสแปม พวกมัลแวร์ หรืออ่าโดนแฮ็กที่กระดานเทรดต่างๆนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เป็นเขาเรียก individual คือเป็นระดับบุคคลเนาะ แต่ถ้าเป็นระดับบล็อกเชนเนี่ยยังไม่เคยถูกแฮ็กนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครถือครอง Bitcoin นะครับ ก็จะมีประโยคที่ว่า not your keys not your coins นะครับ ก็คือว่าถ้าเราไม่เก็บบนบล็อกถ้าเราไม่เก็บ Bitcoin บนบล็อกเชนเนี่ย Bitcoin นั้นก็ยังไม่ใช่ของเรานะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเก็บ Bitcoin บนบล็อกเชนเองเนี่ย เราจะมีเขาเรียกสิ่งที่เรียกว่า private key ซึ่งก็เป็นเหมือนกับ password นะครับ เราก็จะรู้อยู่คนเดียวนะครับ แต่ถ้าเราฝาก Bitcoin ไว้บนกระดานเทรดนะครับ กระดานเทรดอย่าง Binance Bitkub Satang Pro อะไรพวกนี้นะครับ ก็ Bitcoin ก็ยังอยู่ที่เขานะครับ ไม่ได้อยู่ที่เรา อย่างเช่นถ้าโดนเว็บโดนแฮ็กขึ้นมานะครับ ก็ Bitcoin เราก็สูญหายไปด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ไปกันต่อ โดย Ray Dalio บอกว่านะครับ ในยุคนี้นะครับ เป็นยุคของการแข่งขันเรื่องของสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของ Money นะครับ ว่าสิ่งใดกันแน่นะครับ จะกลายเป็น Money หรือจะกลายจะกลายเป็นเงินของโลกนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันว่าว่าอย่างนั้นละกัน เพราะว่าในโลกของเราเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่พยายามจะแย่งกันเป็น Money นะครับ แย่งกันเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน แย่งกันเป็นทรัพย์สินในการถือครองความมั่งคั่งนะครับ ซึ่ง Ray Dalio ก็มองว่า Bitcoin ก็คือหนึ่งในหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะมีธนาคารกลางออกเหรียญดิจิตอลของตัวเองออกมานะครับ แล้วก็อย่างในตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ยที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ถือครองซื้อขายมีการส่งผ่านมูลค่ากันเนี่ย ทาง Ray Dalio ก็บอกว่าในตลาด เอ็น เอฟ ที นั่นเอง Non Fungible Token นี่เขาก็มองว่ามันเป็นอยู่ในตลาดเงินเหมือนกัน เพราะว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามา แล้วก็ผู้คนก็ยอมที่จะเอาเงินตัวเองเนี่ยแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยมองว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็เป็นเงินได้เหมือนกันนะครับ มีคนถือครอง เอาไปซื้อขาย เอาไปแลก แล้วก็ได้เงินกลับมา ซึ่งการแข่งขันในเรื่องของ Money เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากที่รัฐบาลสหรัฐพยายามปริ้นเงินดอลลาร์ออกมาอย่างมหาศาลนั่นเองนะครับ เพราะโดยมุมมองของ Ray Dalio เนี่ย แล้วก็นักลงทุนท่านอื่นๆเนี่ยก็จะมองว่าเงินสดหรือ cash เนี่ย หรือ Ray Dalio เนี่ยเขาใช้คำว่า fiat money นะครับ ก็คือเป็นเงินที่ ทางรัฐบาลปริ้นออกมานั่นเองนะครับ ยิ่งปริ้นออกมาเยอะเนี่ยนักลงทุนเขาก็จะมองว่ามันจะลดทอนมูลค่าลงในตัว ในตัวเงินนั้นๆนะครับ อะไรก็ตามที่มันมีเยอะเกินไปนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะถูกบั่นทอนมูลค่าลง หลายๆคนก็ให้ฉายาเงินสดว่ามันเป็นขยะเลยนะครับ เพราะว่า ยิ่งเก็บเอาไว้เนี่ยก็ยิ่งซื้อของได้น้อยลงนะครับ อย่างตอนนี้ที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็กำลังเผชิญก็คือว่าถ้าเรามีเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหมูโลละร้อย ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราอาจจะซื้อได้ หก กิโลกว่าๆแต่ตอนนี้หมูราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท มี หนึ่งพัน เท่าเดิมนะครับ แต่กลับซื้อหมูได้แค่ สี่ กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นนี่ก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเราเก็บในรูปแบบของเงินสดเอาไว้เนี่ย พอราคาสินค้ามันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย อำนาจในการจับจ่ายใช้สอยในรูปแบบของเงินสดเนี่ยจะน้อยลง แต่ข้อดีของมันก็คือว่ามันมีสภาพคล่องสูงก็คือว่า ไปไหนใครก็รับเงินสดใช่ไหมครับ พูดถึงเรื่องของการที่โอนโอนด้วยเหมือนกันก็คือในรูปแบบของเงินสดเหมือนกัน แต่ในรูปแบบของการโอนแบบผ่านธนาคารออนไลน์ mobile banking นะครับ ดังนั้นเนี่ย นักลงทุนส่วนใหญ่ก็มักที่จะชอบเก็บในรูปแบบของสินทรัพย์มากกว่า ในรูปแบบของ asset ในรูปแบบของ property มากกว่า ดังนั้นพอเงิน fiat เนี่ยหรือเงินกระดาษเนี่ยมันด้อยค่าลง ดังนั้นมันก็จะมีคู่แข่งหน้าใหม่ๆขึ้นมานะครับ หลายคนก็จะบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันเกิดมาเพื่อที่จะล้มล้างเงิน fiat นะครับ เป็นระบบการเงินที่ล้มเหลวนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า Bitcoin มันจะทำหน้าที่เป็นเงินสดได้หรือไม่นะครับ เพราะเดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์ความคิดเห็นจากอย่างเช่นอีลอน มัสก์ก็ เดี๋ยวเอาไว้ในคลิปหน้ากัน เดี๋ยวก็จะมาพูดถึงว่าอีลอน มัสก์มีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับ Bitcoin เกี่ยวกับ Dogecoin ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ ก็กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อ พอเงิน fiat มันด้อยค่าลง มันก็มีคู่แข่งขึ้นใหม่ๆ ขึ้นมานะครับ Bitcoin ก็เป็นหนึ่งในนั้น อันนี้คือสิ่งที่ Ray Dalio พยายามจะสื่อ ซึ่ง Ray Dalio ก็ออกปากเตือนเอาไว้นะครับว่าใน ช่วงที่สิ่งต่างๆ พยายามจะสู้กันเพื่อเป็นเงินสกุลหลักของโลกนะครับ โดยเฉพาะ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็ต้องระวังเอาไว้นะครับ เพราะว่าเรามีบทเรียนจากฟองสบู่ ดอทคอม มาแล้วนะครับ ในช่วงยุคปี สองพัน ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา Ray Dalio ก็บอกว่าอย่าง เพชร ดอท คอม นะครับ ก็ล่มสลายไปนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็จะบูมมากๆ แต่สุดท้ายนะครับ ตลาดก็จะเลือกผู้ชนะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าผู้แพ้มีเยอะกว่าผู้ชนะ ร้อยละ เก้าสิบ ถึงร้อยละ เก้าสิบแปด นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าแข่งขันกันร้อยเจ้าเนี่ย ก็จะมีผู้ชนะแค่เพียงหยิบมือแค่นั้นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในวงการ เอ็น เอฟ ที เนี่ย ก็จะมีการเก็งกำไร ในงานต่างๆนะครับ ซึ่ง เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราอาจจะคุ้นชินในลักษณะของอ่า ผลงานศิลปะ แต่ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น ทวีตแรกของแจ็คดอร์ซี่นะครับผู้ร่วมก่อตั้ง ทวิตเตอร์ ดอท คอม นะครับก็สามารถขายได้หลายล้านนะครับจากการที่ขาย เอ็น เอฟ ที ว่า เป็นทวีตแรกของเขาบน Twitter นะครับ อันนี้ก็สามารถเป็น เอ็น เอฟ ที ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องดูต่อไปว่าตลาดนะครับจะเลือกให้ใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะนะครับซึ่งมันก็มีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่าอย่างเช่นว่าถ้ามี เอ็น เอฟ ที สักหนึ่งล้านชิ้นนะครับ มันอาจจะมีผู้ชนะเนี่ยเพียงแค่หลักร้อยหลักพันก็ได้นะครับโดย Ray Dalio นะครับให้ความให้คำจำกัดความของคำว่า money นะครับมันถูกสร้างเพื่อสองจุดประสงค์หลักๆนะครับอย่างแรกก็คือมันทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับแลกเปลี่ยนมูลค่าซึ่งกันและกันแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยมันจะต้อง store of wealth นะครับคือสามารถรักษามูลค่าความมั่งคั่งของผู้ที่ถือครอง money ได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องมาดูกันต่อไปว่าเงินตัวไหนนะครับจะเป็นผู้ชนะในตลาดเพราะว่าถ้าสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นเงินเนี่ยยิ่งถือยิ่งลดมูลค่าลงนะครับใครก็ไม่อยากถือถูกไหมครับแต่อะไรที่ยิ่งถือยิ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือ มูลค่าไม่ตกลงเนี่ยก็ถือว่าเริ่มทำหน้าที่เป็นเงินที่ดีได้ แล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ย ผู้คนก็กำลังมองหาว่ามันนี่ตัวไหนนะครับที่สามารถพกพาได้ง่ายนะครับก็ซึ่งก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่เป็นเงินที่ดีนะครับเพราะว่าถ้ามันขนย้ายได้ยากเนี่ยเวลาที่จะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันระหว่างข้ามโลกเนี่ยมันก็จะทำได้ยากขึ้นนั่นเองซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นเงินมาอย่างยาวนานนะครับที่เรารู้จักกันดีก็คือทองคำนั่นเองแต่ว่าถ้าไปถามไมเคิลเซเลอร์นะครับก็ไมเคิลเซเลอร์ก็จะบอกว่าทองคำเนี่ยมันขนย้ายได้ยากนะครับแล้วก็จะขนออกนอกประเทศเนี่ยได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้เพราะว่ามีกฎหมายแต่ละประเทศเนี่ยห้ามนำทองคำเข้าหรือออกเป็นจำนวนมากนะครับแต่ก็ในฝั่งของ Ray Dalio ถ้าถาม Ray Dalio ก็คือว่าในมุมมองของเขาเนี่ยเขาชอบทองเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในทางเลือกในการเก็บเป็นเขาเรียกว่าอะไร store of wealth นะครับเก็บเป็นความมั่งคั่งของเขานะครับแล้วก็เก็บเป็นเงินซึ่งสิ่งที่ Ray Dalio ให้น้ำหนักกับทองคำมากกว่า Bitcoin ก็คือว่าทองคำนั้นเนี่ยไม่สามารถถูกติดตามนะครับโดยใครก็ตามโดยรัฐบาลโดยคนอื่นๆที่เขาไม่อยากให้ยุ่มย่ามว่าทองคำของเขาเนี่ยเดินทางไปที่ไหนบ้างนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเงินที่ผิดกฎหมายนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทองที่ผิดกฎหมายหมายถึงว่าต่อให้เขาทำถูกกฎหมายสุจริตเนี่ยเขาหวงความเป็นส่วนตัวมากกว่าว่าเขาจะเอาเอาเงินเนี้ยไปทำอะไรให้ใครเนี่ยก็ขอความเป็นส่วนตัวซึ่งเขามองว่าเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญเรื่องของ privacy มากกว่าในขณะที่ Bitcoin นั้นเนี่ย เวลาที่ทำธุรกรรมบนบล็อกเชนก็จะมีการบันทึกธุรกรรมว่า Bitcoin โอนจากกระเป๋าไหนไปยังกระเป๋าไหนบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเอาเข้าจริงเนี่ย พวก เอฟ บี ไอ พวก ซี ไอ เอ เนี่ยก็อาจจะติดตามเฝ้าดูนะครับว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ยไหลไปที่ใครบ้าง ซึ่งโอเคแหละว่ากระเป๋านั้นเนี่ยไม่สามารถซ่อนได้ว่าไหลไปที่กระเป๋ากระเป๋าใดบ้าง แต่ว่าแม้จะรู้ว่าเงินไหลไปที่กระเป๋าใดก็ ในระบบบนบล็อกเชนของ Bitcoin เนี่ยก็ไม่ได้ระบุชื่อนะครับว่าเป็นของนาย A นาย B เป็นของอ่าคนนั้นคนนี้นะครับ แต่ก็สามารถเฝ้าติดตามพฤติกรรมได้นะครับผม ซึ่ง Ray Dalio บอกว่าทองคำมันไม่สามารถถูกติดตามได้ แต่ในขณะที่ Bitcoin นั้นถูกติดตามได้นั่นเอง แล้วเรื่องต่อมาที่ทาง Ray Dalio เลือกทองคำมากกว่า Bitcoin ก็คือว่าเขามองว่าธนาคารกลางเนี่ยได้เก็บสำรองทองคำเนี่ยไว้ในคงคลังเพื่อเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศเนี่ยไว้เยอะมากนะครับ ในขณะที่เขามองว่า Bitcoin ไม่สามารถทำหน้าที่นั้นได้ หรือก็หมายถึงว่าเขาไม่คิดว่าธนาคารกลางทั่วโลกนะครับจะนำ Bitcoin เนี่ยไปเป็นเงินสำรองคงคลังระหว่างประเทศนั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับก็ทองคำเนี่ยถูกพิสูจน์แล้วก็ถูกยอมรับมานับพันปีแล้วนะครับว่าผู้คนทั่วโลกเนี่ยต่างให้การยอมรับว่าเวลาที่ใครถือทองคำไปติดตัวไปเนี่ยเหรียญทองคำเนี่ยหรือแท่งทองคำเนี่ยก็ผู้คนก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนสินค้ากับทองคำนะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับอันนี้อันนี้หมายถึงว่าทองคำแท้นะครับไม่ใช่ทองคำสอดไส้นะครับในขณะที่ Bitcoin เนี่ยข้อด้อยของมันก็คือว่ามันเพิ่งเกิดมาแค่สิบกว่าปีแค่นั้นเองดังนั้นมันก็ต้องถูกพิสูจน์อีกเยอะแยะมากมายนะครับว่ามันจะอยู่รอดต่อไปได้หรือไม่นั่นเองแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามแล้วก็ในพักหลังๆเนี่ย Ray Dalio ก็เริ่มแนะนำว่าให้ ผู้คนเนี่ยเริ่มแบ่งพอร์ตของตัวเองเนี่ยไปลงใน Bitcoin บ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเริ่มต้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์มันเป็นสิ่งที่มีความผันผวนที่สูงอยู่ณขณะนี้แล้วทางพิธีกร Lex Fridman ก็ได้ถาม Ray Dalio ต่อว่าแล้วเขาคิดว่า Bitcoin เนี่ยมันจะราคาพุ่งขึ้นสูงเหรียญละหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐได้หรือไม่นะครับก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบล้านกว่าบาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็ร่วงเอาร่วงเอานะครับเพราะตอนแรกเนี่ยคนกะว่าไปเหรียญละ หนึ่งแสน ดอลลาร์นี่ก็หรูแล้วนะครับอันนี้หนึ่งล้านดอลลาร์นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ต่างๆในทางที่แบบเขาเชียร์ Bitcoin เนี่ยก็มุ่งไป หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อเหรียญบ้างละหนึ่งล้านดอลลาร์ต่อเหรียญบ้างละแล้ว Ray Dalio มีมุมมองอย่างไรกับราคาของ Bitcoin นะครับซึ่ง Ray Dalio ก็บอกเอาไว้ว่าถ้าเทียบกับทองคำนะครับเขาคิดว่ามันไม่น่าจะแซงทองคำได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย Bitcoin นะครับมี Market Cap อยู่ที่ประมาณหนึ่ง trillion ดอลลาร์ แต่ถ้าเป็นตลาดทั้งตลาดคริปโตเนี่ยก็จะมีมูลค่าสอง trillion ดอลลาร์โดยประมาณ สองจุดสอง trillion ดอลลาร์โดยประมาณ ในขณะที่ทองคำนะครับ ถ้าทั้งตลาดเลยเนี่ยจะมีประมาณอยู่ที่ สิบเอ็ด trillion ดอลลาร์ แต่ Ray Dalio บอกว่าถ้าเราตัดทองคำในส่วนของที่เป็นเครื่องประดับในส่วนของที่เป็นเงินสำรองคงคลังของธนาคารกลางออกไปนะครับ แล้วก็เหลือทองคำเพียวๆเนี่ยน่าจะประมาณห้า trillion ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับ Bitcoin ที่มีมูลค่าหนึ่ง trillion ดอลลาร์นะครับ เพราะว่า Ray Dalio ที่ให้เหตุผลว่าตัดเรื่องเจวเวลรี่ตัดเรื่องเครื่องประดับ แล้วก็เงินสำรองคงคลังของประเทศไปเนี่ย เพราะว่าเขาคิดว่า Bitcoin ไม่น่าจะทำหน้าที่ สอง หน้าที่นี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเทียบทองคำกับ Bitcoin อัตราที่ ห้า ต่อ หนึ่ง นั่นก็หมายถึงว่าตอนนี้มูลค่าของมูลค่าตลาดของ Bitcoin เนี่ยมีขนาดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดทองคำนั่นเองนะครับ เขาก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับแบบเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็ยังไม่มองว่า bitcoin จะมาแซงทองคำหรือต่อให้เท่าทองคำก็ไม่น่าจะสามารถทำได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของ Ray Dalio แล้วก็จบกันไปนะครับกับมุมมองของ Ray Dalio ที่มีต่อ Bitcoin นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ